สวัสดีค่ะ สวัสดี เป็นข่าวสั้นนะคะ ข่าวสั้นมาก่อนเลย <laughs> มาก่อนเลยนะวันนี้ ก็ ทักทายทุกคนนะคะ ก็ จะเข้ามารายงานของอาจารย์ประวินก่อนเนาะ ส่วนข่าวอื่นๆนะเดี๋ยวจะตามมาเพราะว่า มันก็มีข่าวค่อนข้างเยอะนะคะ วันนี้เรื่องที่จะพูดก็มีเรื่องหยกนะคะ มีทั้งเรื่องเจ้าคุณพระอะไรด้วย แล้วก็ ดีไม่ดีก็อาจจะ ไปที่ทางพระราชวงศ์เหมือนเดิม นะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจก็อย่าลืมนะสามารถเข้ามารับฟังได้เนาะหลังจากนี้เราก็จะพยายาม ไม่ทิ้งช่วงมากนักนะคะ ก็ อย่าลืมนะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดติดตาม แล้วก็ ทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้วยก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีคำถามหรือว่ามีความคิดเห็นอะไรที่ไม่เหมือน กับในสิ่งที่เราได้รายงานให้ฟังเนี่ย ก็ลองแสดงความคิดเห็นดูได้ สวัสดีคุณดีด้วยนะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลย ที่เข้ามารับฟังนะคะ แล้วก็ มาจองคิวก่อนเลยนะคะ โอเค เราก็มารายงานข่าวกันเลยเนาะเพราะว่านี้ก็ถือว่าเป็นข่าวสั้นๆ แล้วก็ อาจารย์ประวินเนี้ยก็กระดีกระดาเลยนะ ต้องบอกเลยเพราะว่าอาจารย์ประวินเขาก็รู้สึกสะใจ นะสะใจตรงที่ว่าการที่ มีหนังสือออกมากำลังจะวางขายนะ แค่ตอนนี้น่าจะยังไม่เสร็จสิ้นดีเลย อาจจะอยู่ในโรงพิมพ์หรืออะไรประมาณนี้ แต่ว่าทางการไทยเราก็ดิ้นเลย นะคะแล้วก็ มีการ แบนหนังสือ ไม่ให้ นำเข้ามาขายด้วยนะคะนี่ก็รู้สึกตลกดี เราก็ไปดูความเคลื่อนไหวของอาจารย์ประวินนะคะ อาจารย์ประวินก็โพสต์แบบรัวๆเลยนะคะ จุดเริ่มต้นน่าจะมาจากไหนเอ่ย น่าจะประมาณเมื่อ2 ชั่วโมงที่ผ่านมานะคะ ก็คือพวกบรรดาสื่อต่างๆเนี่ยก็เริ่มที่จะมีการรายงานกันแล้วนะคะ ทั่วทุกสารทิศเลยว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ย ทางราชกิจจานุเบกษาเนี่ยได้มีการประกาศออกมานะคะ บอกว่าเปิดเผยถึงคำสั่ง ห้ามนำเข้าหนังสือของประวินชัชวาลพงษ์พันธ์ ฝ่าฝืนเนี่ยมีความผิด นะมาดูเนื้อข่าวกันนิดนึงเขาบอกว่าผบ.ตร.นะคะเซ็นคำสั่ง สำนักงานตำรวจแห่งชาติสั่งห้ามนำเข้าหนังสือต้องห้าม นะหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่อาจารย์ปวินเขียนนะอาจารย์ปวินชัชวาลพงษ์พันธ์เมื่อสักครู่นี้อาจจะพูดผิดเป็นประวินนะคะก็ต้องขออภัยด้วยบางครั้งก็อาจจะลืมตัวไปนะชื่ออาจารย์ปวินชัชวาลพงษ์พันธ์แล้วก็ชี้ว่าเป็นหนังสือที่หมิ่นพระบรมเดชานุภาพ นะแสดงความอาฆาตมาตร้ายต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ผู้ใดฝ่าฝืนนะคะครอบครองนำเข้าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเจอคุก3ปีนะคะมีการปรับด้วย 60,000 บาท โดยวันที่ 7 กรกฎาคมนะคะก็คือวันนี้เนี่ยแหละเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษา ก็ได้เผยแพร่คำสั่งของสตช. 370/2566 เรื่องห้ามสั่งเข้าหรือว่าห้ามนำเข้าสิ่งพิมพ์เพื่อเผยแพร่ในราชอาณาจักรลงนามโดยพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสนะคะผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติสั่งณวันที่ 19 มิถุนายน ปีพ.ศ. 2566 โอ้ถ้าอย่างนั้นแสดงว่า เขามีการดำเนินการมาสักประมาณเท่าไหร่เกือบครึ่งเดือนแล้วนะ ถูกไหมคะเกือบครึ่งประมาณครึ่งเดือนก็แล้วกัน ก็ <laughs> เขาเรียกอะไรตลกดีอ่ะนะก็คือเขามีการออกคำสั่งตั้งแต่วันที่ 19 มิถุนายนที่ผ่านมาแล้วนะคะบอกว่าด้วยปรากฏสิ่งพิมพ์ต่างประเทศนะคะแล้วก็เขาเขียนชื่อผิดด้วยนะอาจารย์ประวินก็ได้ทักท้วงมา เพราะว่าไอ้สิ่งที่มันปรากฏอยู่ในหนังสือเนี่ยเขาบอกว่า Rama X นะคะแล้วก็ The Thai Monarchy King วชิราลงกรณ์นะคะซึ่งมันผิดอาจารย์ประวินบอกว่าช่วยให้ทางสตช.เนี่ยไป ลงชื่อให้มันถูกต้องด้วย นะคะก็ตกหล่นภาษาอังกฤษไปสักนิดหนึ่งนะคะเดี๋ยวเรามาดูเรื่องข่าวกันต่อบอกว่า มีลักษณะของภาพปกเป็นหนังสือแล้วก็เป็นบทความที่นำเสนอสื่อให้เห็นถึงทัศนคติของผู้เขียนซึ่งเป็นการหมิ่นประมาทดูหมิ่นแสดงความอาฆาตมาตร้าย ต่อพระมหากษัตริย์พระราชินีรัชทายาทแล้วก็ผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ หรือว่าเป็นการ ส่งผลนะคะต่อความมั่นคงแห่งราชอาณาจักรไทยหรือว่าเกี่ยวข้องกับความสงบเรียบร้อยแล้วก็ศีลธรรมอันดีของประชาชนด้วย แล้วก็ต่อจากนั้นก็บอกว่า จึงห้ามสั่งเข้าหรือว่านำเข้าเด็ดขาดนะคะเพื่อจะนำมาเผยแพร่ต่อในประเทศไทยก็คือโทษเนี่ยสูงสุดก็น่าจะประมาณ3ปีนะคะแล้วก็สั่งปรับเนี่ยไม่เกิน 60,000 บาทหรือว่าทั้งจำแล้วก็ทั้งปรับเลยโดยทางสตช.นะคะบอกว่ามีอำนาจเด็ดขาดในการริบแล้วก็สั่งทำลายสิ่งพิมพ์ดังกล่าวนะคะตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปอันนี้ก็ตลกดี <laughs> นะเขาเรียกว่า ต้องใช้คำว่าพล่านดีไหมอะพล่านเลยนะคะอาจารย์ประวินก็ขำบอกว่าว้ายหนังสือยังอยู่ในโรงพิมพ์เลยนะอ่านแล้วหรอนะคะก็เห็นไหมคะว่า เขาไหวตัว จริงๆต้องบอกว่าไหวตัวนานแล้วสิเพราะว่าการที่เขาประกาศออกมาเนี่ยในวันที่19มิถุนายนก็แสดงว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีการเคลื่อนไหวแอบสืบ มีคนส่งข่าวอะไรตั้งนานแล้วถูกไหมคะก็แสดงว่าซุ่มมานานแล้วจนได้ทราบก็คือโอเคสั่งแบนเลยเพราะตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่เรียบร้อยนะยังอยู่ในโรงพิมพ์ ก็มาดูกันนะคะอาจารย์ประวินบอกว่ากรี๊ดช่วยโฆษณาให้กับหนังสือของดิฉันเฉยเลยหน้านี้ก็แจ้งไว้เลยว่าใครนะคะอยากจะอ่านเนี่ยให้รอทางด้านอินเทอร์เน็ตได้เลยนะเพราะว่าอาจารย์ประวินเนี่ยเขาก็บอกมีขายที่ต่างประเทศแน่นอนนะแล้วก็นี่ก็จำได้นะว่าก่อนหน้านี้เล่ม ก่อนหน้านี้เนี่ยก็ถูกแบนเหมือนกันแล้วก็มีขายตามพวกบรรดาเว็บไซต์อะไรต่างๆนะคะหรือว่าตาม ที่เป็นอีบุ๊กก็มีนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าใครอยากจะอ่านนะคะไม่ต้องสั่งเป็น เล่มก็ได้นะอาจจะคอยซื้อจากอีบุ๊กก็ได้ นะนี่ก็ชี้ช่องทางให้ตามพวกบรรดา เว็บไซต์อะไรต่างๆที่เขาขายออนไลน์เงี้ยก็มีเยอะนะเพราะว่ามีก็ได้ลองไปส่องดูเหมือนกันก็มี ในหนังสือเล่มที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นเนี่ย หาอ่านได้แน่นอนนะคะก็เนี่ยแหละนี่คือความคิดแบบกะลาแลนด์นะคะ ก็คิดว่าแค่นี้มันโอเคแล้วอะไรเงี้ยซึ่งมีถามนิดนึงว่าสมมุติว่าคนที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ย สมมุติว่าโอเคคุณสั่งซื้อแล้ว มันมีการเซ็นเซอร์ห้ามนำเข้าหรืออะไรเงี้ยมี่ก็ไม่แน่ใจนะว่าเขา จะแกะก่อนที่หนังสือมันจะถูก นำเข้ามาเปล่าอะไรอย่างเงี้ยอาจจะแอบเจาะดูหรืออะไรอย่างเงี้ย <laughs> แล้วเราก็คือตีกลับหรืออะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าใดๆก็อย่าลืมนะคะว่า ทุกวันนี้เทคโนโลยีมันไปถึงไหนแล้วนะคะคุณไม่จำเป็นที่จะต้องซื้อเป็นเล่มมันก็สามารถอ่านได้เพราะคุณสามารถซื้อเป็นอีบุ๊กก็ได้ นะคะมันก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่คนก็อาจจะ คือไม่อยากจะเก็บเป็นเล่มเพราะถ้าซื้อเยอะๆอย่างเงี้ยสมมุติว่าเป็นคนที่ชอบอ่านโอ้แล้วซื้อเยอะๆแบบเป็น เอามาเก็บไว้ในห้องเนี่ยมันก็อาจจะลำบากนะเพราะว่าปัจจุบันนี้คนก็ใช้ บริการทางด้านอินเทอร์เน็ตเยอะเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่สามารถที่จะอ่านได้อย่างแน่นอน ก็เนี่ยแหละความคิดแบบกะลาแลมันก็จะคิดแบบนี้นะคะคิดว่าจะสามารถที่จะปิดแผ่นฟ้าด้วยฝ่ามือ นะคุณเบนจี้สวัสดีจ้านะคะขอบคุณมากๆเลยที่แวะเข้ามาคุณ LD บอกว่าความสงบเรียบร้อยก็คือการอยู่อย่างเชื่องเชื่องอันนี้เห็นด้วยจ้ะเห็นด้วยเลยอาจารย์ปวินดีใจมากนะคะบอกว่าเนี่ยช่วยโฆษณาเฉยเลยซึ่งมีก็คิดว่ามันเป็นการโฆษณานะแต่เดิมเนี่ยคนอาจจะไม่รู้ก็ได้ว่าอาจารย์ปวินเขียนเล่มนี้ถ้าคุณไม่ได้ติดตามอาจารย์ปวินถูกไหมคะแต่กลับกลายเป็นว่าพอ คุณประกาศออกมาแบบเนี้ยชาวบ้านร้านตลาดเขาก็รู้จักแล้วว่าเฮ้ย อาจารย์ปวินนี่คือเขาเขียนหนังสืออะไรวะทำไมถึงต้องแบนขนาดนั้นถึงแม้ว่าโอเคเขาคงจะไม่ซื้อมาอ่านหรอกเพราะว่า เราก็ต้องยอมรับนะว่าบางคนก็อาจจะไม่ถนัดในการอ่านภาษาต่างประเทศแต่ว่ามันก็เป็นการดีไงมันเป็นการประชาสัมพันธ์ให้เป็นการโฆษณาให้ด้วยซ้ำว่าชาวบ้านก็อาจจะรู้ก็ได้สมมติแม่ค้าขายผักเนี่ยเฮ้ยมีอะไรกันวะ คนก็บอกว่าเนี่ยดูสิมันมีอะไรเหรอทำไม ปวินเขาเขียนอะไรเหรออะไรแบบนี้สมมตินะคะว่าแม่ค้าเนี่ยอาจจะไม่รู้ภาษาอังกฤษแต่ว่า รุ่นลูกเขาอะที่เขามีการศึกษาอะไรแบบเนี้ยเขาก็อาจจะรู้หนังสือภาษาอังกฤษก็ได้แม่ก็อาจจะถามนะเอ๊ะ เนี่ยจอยรู้ไหมเนี่ยจอยเนี่ยแม่อยากรู้ทำไมตำรวจเขาสั่งห้ามเอาหนังสือเล่มนี้เข้ามา ถูกไหม จอยก็บอกอ๋อแม่เขาเขียนเกี่ยวกับเรื่องราชวงศ์ไงเขียนเรื่องจริงอะไรแบบเนี้ยก็เลยไม่ให้เอาเข้ามาแค่นี้มันก็ประสบผลสำเร็จแล้วนะมีว่าถูกไหมแม่ค้าก็จะรู้แล้วโอ้เขาปิดปากนี่หว่าอะไรแบบเนี้ยซึ่งแต่เดิมเนี่ยแม่ค้าอาจจะไม่รู้ก็ได้ ว่า อะไรเหรอ อาจารย์ปวินนี่คือใคร แล้วหนังสือเล่มนี้มันมีเหรออะไรอย่างเงี้ยก็คือก่อนหน้านี้เขาอาจจะไม่รู้ก็ได้แต่ว่าทางการก็โฆษณาให้เสร็จสรรพเลย นะคะนี่ก็เป็นส่วนหนึ่ง ต่อมานะคะก็อาจารย์ปวินก็บอกกรี๊ดมันออกมากรี๊ดมันออกมานะคะแต่ว่าเสียดายนะคะว่าคอนเทนต์นั้นเนี่ยมันถูกลบไปแล้ว ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าต้นทางคือใครนะคะเพราะเราตามไปอ่านเนี่ยก็เหมือนกันนะเหมือนที่มีได้พูดเลยว่าแต่ละคนก็หัวเราะกันนะบอกว่าดีอยู่ดีๆก็มีคนช่วยโปรโมทให้ด้วย นะคะแล้วก็อาจารย์ปวินเนี่ยเขาก็เขียนหนังสือออกมาเยอะมากนะไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ต่างด้าวนะคะมีเล่มอื่นๆก่อนหน้านี้เกี่ยวกับเรื่องของ เงื่อนงำของรัชกาลที่8นะคะที่ถูกสังหารอะไรแบบเนี้ย ถูกฆาตกรรมนะก็เคยเขียนแล้วก็ถูกแบนไปเหมือนกัน นะคะก็เราก็เลยไม่แน่ใจว่าต้นทางนั้นคือใครนะที่อาจารย์ประวินแชร์มาแล้วก็หัวเราะนะคะจนสุดท้ายเนี่ยก็ถูกลบไปก็แสดงว่าต้นทางน่าจะเป็นสลิ่มเนาะแล้วเกิดไหวตัวทันหรืออะไรอย่างนี้นะคะแต่ว่าช้าไปเสียแล้วนะคะเพราะว่าคนก็ได้อ่านกันหมดแล้วนะหมายถึงว่าไอ้ status อันนี้เนี่ยนะ ต่อมานะคะอาจารย์ประวินก็แชร์เกี่ยวกับหนังสือราชกิจจานุเบกษาเนี่ยแหละที่ประกาศออกมาอาจารย์ประวินบอกว่าชื่อหนังสือของดิฉันเนี่ยเขียนผิดนะซึ่งชื่อเต็มๆเนี่ยมันก็คือ Rama X นะคะแล้วก็ The Thai Monarchy Under King วชิราลงกรณ์ต้องออกเสียง <laughs> วชิราลงกรณ์นะก็คือเอาง่ายๆก็คือ ภายใต้นะคะคือมันตกคำว่า under เข้าไปแต่ว่าของหนังสือของสตช.เนี่ยเขาไม่ได้มีคำว่า under เพราะฉะนั้นเนื้อหาเนี่ยมันก็จะบ่งบอกถึง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะจะใช้คำว่าระบอบอันมีไหม ก็คือมันก็คือระบอบอันมีของประเทศไทยเนี่ยแหละ ประชาธิปไตยแบบอันมีนะคะราชาธิปไตยนั่นเอง นะคะ ทุกอย่างก็อยู่ภายใต้การควบคุม ของสถาบันพระมหากษัตริย์ประมาณนั้น นะแล้วก็ สื่อประชาไทยนะคะก็ช่วยกันโหม ก็เนื้อข่าวประมาณนี้นะคะแล้วก็บอกว่าพร้อม ว่าทางสตช.เนี่ยก็ให้อำนาจทางผบ.ตร.สามารถสั่งริบนะคะแล้วก็สั่งทำลายได้เลย นี่คือเสรีภาพทางวิชาการเนาะก็ลองดูแล้วกันอาจารย์ประวินบอกว่าใครที่ตามหาหนังสือของดิฉันจะมีวางแผงในเดือนตุลาคมที่อเมริกาแล้วก็มีอีบุ๊กจำหน่ายด้วยนะคะก็นี่แหละตามที่เราบอกเลยว่าไม่ต้องกลัวอาจารย์ประวินบอกนะคะบอกว่าเดือนตุลานี้แน่นอนนะคะ best seller แน่นอนของประจำปีนี้เลย ก็รอติดตามกันได้เลยก็จะเป็นรูป นะคะมหาวชิราลงกรณ์เนี่ยนั่งอยู่บน ที่นั่งนะคะเขาเรียกว่าอะไรเป็น คำราชาศัพท์นี่ก็ไม่ค่อยแน่ใจนะคะแต่ว่า เป็นที่นั่งที่เขานั่งสูงๆนั่นแหละแล้วก็ อยู่บนรถถัง สีเขียวแล้วก็มีไอ้แง่งประชาธิปไตยที่เป็นอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ขนาบอยู่ด้วยก็เนี่ยแหละประชาธิปไตยแบบไทยๆนะคะ แล้วก็ The Standard ก็นำมาลงเช่นกันนะคะเหมือนกันเลยว่า แต่ละสื่อเนี่ยก็ช่วยกันโหมโรง นะคะก็อันนี้ก็ฝากไว้อีกเรื่องนึงนะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย เสรีภาพแบบวิชาการเนี่ยมันก็ไม่ได้มีอยู่จริง โอ้แล้วก็มีตามเพจต่างๆนะคะช่วยกันจะกระจายข่าวกันใหญ่เลยอันนี้ก็เป็นเพจที่เสียดสี การเมืองนะคะด้วย ด้วยภาพถ่ายหรือว่าภาพเขียนอะไรแบบนี้ซึ่ง ภาพที่เพจนี้เขานำมาลงเนี่ยมันคืออะไรรู้ไหมคะก็คือหนังสือของอาจารย์ประวินเนี่ยอยู่ในลูกกรงสีทอง ซึ่งลูกกรงสีทองเนี่ยก็สื่อไปถึงสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยแหละ นะคะก็คือหนังสือเล่มนี้อยู่ในกรงสีทองแล้วมี กล้องนะคะ ทั่วสารทิศเลยซูมเข้าไปก็คือกล้องเนี่ยลุม มันเป็นการบ่งบอกเลยไงว่าเรื่องนี้มันตลกร้ายนะ คือถ้าต่างประเทศเขาได้ทราบตรงนี้เขาก็คงจะขำอะ ว่าเฮ้ยหนังสือนี่คือมันอันตรายเป็นภัยต่อความมั่นคงถึงขนาดนั้นเลยหรือนะคะก็นี่แหละคือสิ่งที่เกิดขึ้น อาจารย์ประวินโพสต์ครั้งสุดท้ายนะคะเมื่อ12นาทีที่ผ่านมาบอกว่าประเด็นก็คือพวกมึงยังไม่ได้อ่านหนังสือของดิฉันเลยค่ะเพราะว่ามันยังอยู่ในโรงพิมพ์แต่ว่าเสือกแบนล่วงหน้านะคะฮ่าฮ่าอาจารย์ประวินก็หัวเราะสำทับก็นั่นแหละคือมันทำให้เราเห็นถึงความดิ้นน่ะ ความดิ้นของเขาว่าโหกูจะทำยังไงดีวะแล้วมีบอกไปแล้วว่าเขา ประกาศออกมาในวันที่19มิถุนายนเพราะฉะนั้นเนี่ยแสดงว่าก่อนหน้านั้นอีกนะที่เขาได้เคลื่อนไหว ในเรื่องนี้ก็แสดงว่าโห รู้มาก่อนหน้านี้ตั้งนานทั้งนั้นที่ว่าลงพิมพ์เนี่ยเขายังพิมพ์ไม่เสร็จเลยอ่ะ คุณดูแล้วกันว่า มันเหมาะสมกับคำว่ากรี๊ดออกมานะกรี๊ดออกมาเลย <laughs> มันตลกดี นะอันนี้ก็ฝากไว้ทุกคนได้เห็นเนาะว่านี่คือ อ๋อเดี๋ยวนะพอดีว่ามีคนส่งข่าวเดี๋ยวมี่ขอดูรู้สึกจะมีคนบอกว่า อานนท์นะคะอานนท์ลูกบิดเนี่ยดิ้นใหญ่เลยเดี๋ยวมี่ขอแวะเข้าไปดูที่อานนท์นิดนึง อ๋อใช่ก็เขาก็ช่วยแชร์กันใหญ่เลย นะคะทางสื่อ น่าจะเป็นสื่อ ของทางเขาหรือเปล่า ในเครือของเขาหรือเปล่านะคะก็นั่นแหละ ก็ช่วยกันแชร์ข่าวแล้วก็คงจะก่นด่ากัน นะคะ ก็ประมาณนี้เนาะ ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันเนาะเพราะว่าเดี๋ยว อันนี้ก็จะเป็นเฉพาะของอาจารย์ประวินอย่างเดียวนะคะแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันใหม่สวัสดีคุณแนทด้วยนะคะคุณเบนจี้นะคะบอกว่ากินปูนร้อนท้องนะเรารู้สึกตลกจริงๆนะคะคุณเบนจี้คือมันไม่จำเป็นต้องทำขนาดนี้อย่างที่เราพูดเลยว่าถ้าคุณไม่ทำอ่ะคนอื่นๆก็จะไม่รู้นะเอาพูดจริงๆคือถ้าเกิดว่าคนที่ไม่ได้ ติดตามอาจารย์ปวินหรือว่าคนที่อยากจะอ่านหนังสือวิชาการลักษณะแบบเนี้ยคือเขาก็ไม่ได้สนใจไงอย่างที่มี่พูดไงว่าอาจารย์ปวินก็ออกหนังสือมาหลายเล่ม แล้วตลอดเวลาก็จะถูกตราหน้าว่าเป็นหนังสือต้องห้าม แล้วก็หนังสือของอาจารย์ท่านอื่นก็เหมือนกันหนังสือของอาจารย์ปิยบุตรหนังสือของด็อกเตอร์ อะไรก็แล้วแต่ของหนัง ของ สำนักพิมพ์ฟ้าเดียวกันเนี่ยที่โดนบุกจับหลายๆครั้งเนี่ยคุณสังเกตไหม ว่าพอมันเป็นหนังสือต้องห้ามปุ๊บเนี่ยคนเราเนี่ยมันจะอยากรู้อยากเห็น แล้วแบบยิ่งปิดคนก็ยิ่งอยากเปิด ยิ่งซ่อนคนก็ยิ่งอยากหา ถูกไหมคะแต่ มันไม่จำเป็นที่จะต้องอ่านก็ได้แต่มันเป็นข่าวที่ทำให้ มันซอกซอนไป ทุกๆสังคมไงคนก็จะรู้ละคนก็จะติดหูละกับชื่อของอาจารย์ปวินเนี่ยแหละนี่คิดว่ามันได้ผล นะคะก็คือคนจะเริ่มรู้ข่าวอันนี้มากขึ้น แม้กระทั่งแบบคนที่ไม่เคยได้อ่านเล่มนี้ก็ตามเขาก็จะติดหูว่าอ๋อปวินโดนแบนหนังสือเอ้ยหนังสือเกี่ยวกับรัชกาลที่10ว่ะ ทำไมต่างชาติเขาขายได้วะทำไมในประเทศไทยขายไม่ได้ มันไม่ได้ต่างอะไรกับ เขาเรียกว่าภาพยนตร์เรื่อง Anna and the King จำได้ใช่ไหมคะนั่นก็เหมือนกันนั่นก็เป็นภาพยนตร์เกี่ยวกับ คุณแอนนานะคะกับรัชกาลที่4ซึ่งก็สุดท้ายก็ปิดหูปิดตาชาวไทยก็นั่นแหละแต่ถามว่าสามารถปิดได้จริงไหมก็ปิดไม่ได้ไง เพราะว่ามันก็มี ขายใน หลายๆประเทศนะคะแล้วก็มีคนไทยเนี่ยเขาก็มีโอกาสที่จะเดินทางไปประเทศพวกนั้นแล้วก็มีโอกาสได้ชมซึ่งในยุคเก่าเนี่ยก็จะมีคนรุ่นพ่อรุ่นแม่เขาก็เล่าให้ฟังนะว่า เขาก็มีโอกาสได้ดูมันจะมีหลาย หลายรุ่นน่ะหลายเวอร์ชั่นว่างั้นเถอะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือยังไงเนี่ยมันก็ไม่มีโอกาสที่จะได้ปิดหูปิดตาอยู่แล้วนะคะแล้วก็คนที่อยู่นอกประเทศเนี่ยเขาก็ส่งต่อเข้ามาสำหรับคนที่อยู่ในประเทศไทยก็มีโอกาสได้ดูเหมือนกันนะอย่าลืมนะคะว่าเทคโนโลยีเนี่ยมันก้าวไปถึงไหนแล้ว นะคนไปเที่ยวต่างประเทศก็เยอะคนที่มีเพื่อนพ้องอยู่ต่างประเทศแล้วส่งต่อมาให้ดูมันก็มีโอกาสนะมันไม่ได้หายากเย็นเลยพูดได้เลยว่าการเคลื่อนไหวของ กาลาแลนเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้มันดูไดโนยังไงก็ไดโนอย่างนั้นนะยิ่งทำให้เรื่องเนี่ยมันลุกลามใหญ่โตเข้าไป คือคนที่ไม่เคยได้รู้ก็จะได้รู้นะเพราะฉะนั้นก็ฝากเอาไว้เนาะสำหรับการจัดการในรูปลักษณ์ในรูปแบบแบบเนี้ยแบบเก่าๆแบบของกลาแลนด์เนี่ยมันก็จะ เป็นรูปแบบเดิมๆนะคะแล้วก็แก้ไขปัญหาอะไรไม่ได้เลยแต่ในทางตรงกันข้ามก็คือยิ่งเป็นการ PR ให้กับอาจารย์ปวินนะคะนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งดีนะ คุณณภัสวรรณสวัสดีจ้า คุณแนทบอกว่าช่วยกันโปรโมทหนังสือไปในตัวถูกต้องเลย โอเคนะคะวันนี้ก็เป็นข่าวสั้นเนาะแล้วเดี๋ยวหลังจากนี้นะคะเราก็มาเจอ กันในคลิปหน้านะคะในไลฟ์หน้าเนี่ยมีก็มีเรื่องที่ติดค้างไว้นะจริงๆไม่เชิงติดค้างเรามันต่อเนื่องกันมาเพราะมันมีความคืบหน้านะคะเรื่องที่จะพูดชัวร์ๆเลยเนี่ยนะก็จะมีเรื่องของหยกนะมีเรื่องของทางเจ้าคุณพระด้วย นะคะแล้วก็เกี่ยวกับราชวงศ์เนาะเดี๋ยวเรายังไงเดี๋ยวเราขอปรึกษากันก่อนนะคะโอเคค่ะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะคะถ้าเกิดว่าใครว่างก็ลองแวะเข้ามาดูนะคะ จะพยายามไม่ให้มันทิ้งห่างกันมากนะคะโอเคลากันไปก่อนค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ